กิเพ็ญผกาไหทองคำที่รักทุกท่าน ตามติดชีวิตงานของน้องวันนี้ ยังคงซ้อมใหญ่อยู่กับวงแบ็กอัพยูกิแบรนด์เพราะพรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมต้องออกงานแล้ว หลังจากเมื่อวานไปออกรายการสดบันเทิงไทยรัฐ มีหลายคนคงได้ชมไปแล้ว แอดก็เข้าไปชมทาง YouTube สนุกดี สีสันสาวน้อยยูกิเพ็ญผกาบอกได้เลยครับว่าออกทีวีออร่ามาเต็ม ถามตอบฉะฉานวางตัวพอดี สิ่งนี้ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ แฟนคลับขอมาอยากเห็นเสื้อผ้าหน้าผมชุดใหม่จะออกมาแนวไหน เหมือนที่หัวหน้าประจักษ์ชัยโปรไว้หรือไม่ เป็นนางเอกหมอลำยุคใหม่ สาวน้อยมหัศจรรย์ยูกิเพ็ญผกา เดินทางมาถึงเวลานี้ไม่มีคำว่าถอย หัวหน้าประจักษ์ชัยสั่งลุยเต็มที่ แอดมินแอบชม เห็นทีมเวิร์กทั้งการซ้อมการเต้นจากแดนเซอร์ ผมว่ายูกิอิลาน้อยเอาอยู่ทุกงานแน่ แม้ว่าจะฉายเดี่ยว รบคำสบประมาท ว่าอยู่ไม่ได้ไม่เหมือนวงใหญ่ มาดูบทพิสูจน์ผลงานของเธอ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับเป็นผู้จับให้คะแนนผ่านหรือไม่ผ่านงานนี้ไม่ต้องดูกันยาว ส่วนคิวงานการแสดงยูกิออนทัวร์ยูกิแบรนด์เริ่มจากวันที่ 10 มีนาคม 2566 มีทุกวันยันวันที่ 31 มีนาคมแล้วนะขอรับ ส่วนเดือนหน้ามีคิวที่ไหนอย่างไร แอดมินจะตามมาให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ระยะนี้หัวหน้าประจักษ์ชัยไหทองคำต้องตอบคำถามบ่อยหน่อย เช่นว่า น้องยูพี่ใหญ่มีโอกาสร้องเพลงด้วยกันหรือไม่ ตอบว่าวันนี้มีแน่ แต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น แต่ต้องมี แต่ตอนนี้ขอให้น้องยูเข้าห้องบันทึกเสียงเพลงใหม่ไปเสียก่อน ฮักลาหน้าพ่อแลให้ผ่าน แล้วเราค่อยมาคิดกัน แฟนคลับท่านใดที่แอบเชียร์อยู่ ก็คงได้เห็นน้องยูพี่ใหญ่ เจอกันบนเวทีแน่ๆ แฟนๆได้กำไร เมื่อสองศิลปินน้อยมาเจอกัน แล้วรอวันนั้นนะครับ การฝึกจอมยุทธให้เป็นหนึ่งในใต้หล้าจำเป็นต้องมีมานะและความเพียร การพิชิตชัยชนะ กลับไม่ใช่เหนือคนอื่นแต่เป็นตนเอง เพราะแสวงหามิใช่รอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ขอกำลังใจให้อีหลา ผ่านดราม่าคนเนรคุณไปให้ได้ ยูกิ